144สวยงาม โอเค กำลังดี กำลังดี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะ วันนี้ก็อยู่กันที่จรวดวัดใจนะ เดี๋ยวขอเริ่มเล่นตาต่อไปละกันนะพูดกันก่อนนะคะ เบทเกมขั้นต่ำเหมือนเดิมเลย 10 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ฝากเงินเข้ามา500แตกไวๆไปเลยจ้ะ แตกไวๆไปเลยจ้า ลอง พอตอนที่เราเล่นนี่ขอขึ้นสูงๆนะ รอบแรกขอเริ่มกันที่เบ็ด10 บาทนะคะ เลือกปรับเบ็ดได้นะคะ เล่นตามทุนของทุกคนไปเลยนะ เตรียมโดด เอ้า 36 บาทไม่พอว่ะ ก็ไม่พอครับน้องๆ ปรับเบ็ดก่อนนะคะ 20 บาทกันไปเลยนะคะ ไปกันเลยนะจ๊ะ พูดคุยกันได้นะคะ สอบถามมาได้เลยนะ เล่นไม่เป็น ไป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  อุ้ย คือว่ากำลังจะกระโดดแล้วว่า คือแบบกำลังจะกระโดดจริงๆ คือไม่ทัน ลีลา ลีลาอยากได้เยอะ รอบนี้เราว่าสูงอีกนะ ต้องลองดู อ่ะ เอาทุนคืนก่อน เฮ้ย ทันปะ ทันปะ ทัน เยี่ยม 55 บาท ปรับเบ็ดก่อน ปรับเบ็ดก่อนนะคะ รอบนี้จัดการที่ 40 บาท ไปกันเลยนะคะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ โอเค ได้แล้ว มาค่ะ ไปจ้า ไปจ้า พอแล้วนะคะ 102 บาท วีไปสูงเด้อ เอา อ่ะ ก็ปรับไปนะ ไม้ไหนไม่มั่นใจนะทุกคนนะ ก็เล่นเบ็ดต่ำก่อนละกันนะคะ ตามสเต็ปไปนะคะ ช่วงนี้คนเล่นน้อยจังเลยอะ ดูดิ ส่วนมากคนจะเล่นตอนกลางคืนนะเยอะ เตรียมกระโดดนะคะ เบส20 บาทรอบนี้ โอ้โห ไม่ทัน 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 คือแบบว่าไม่พอนะ ไม่พอจ้า 80 บาทไปเลยปะล่ะ อ่ะ รอบนี้มันอาจจะไม่สูงนะ เอา 40 บาทก่อนละกัน ใครที่เล่นไม่เป็นนะคะ ทักเข้ามาสอบถามที่แอดมินได้เลยนะ 144 สวยงาม โอเค กำลังดี กำลังดี อุ้ย สูงๆนะ หลายรอบเลย อันนี้ก็คือสกอร์นะ สกอร์แต่ละรอบนะคะ ว่าสูงเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ ไปต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ ใครอยากจะมาลองเล่นก็ลองดูได้นะคะ ทุกคนนะ สมัครให้ฟรีนะ ลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิกเข้ามาได้เลยนะ เอ้ย โอ้โห ไวไปหน่อยนะคะ โอเคนะ พอแค่นี้ก่อนละกันนะ วันนี้มาเล่นให้ดูแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ